รัฐบาลไม่นิ่งนอนใจ เดินหน้าทำปุ๋ยสั่งตัด แก้ปัญหาราคาปุ๋ยแพง ช่วยเกษตรกรลดต้นทุน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามข่าวสารสถานการณ์ราคาปุ๋ยกันต่อเลยนะครับ ทางรัฐบาลนะครับได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาในเรื่องของราคาปุ๋ยให้ครบวงจร ดันทางกระทรวงการเกษตรนะครับทำปุ๋ยสั่งตัด ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพ ช่วยเกษตรกรนะครับลดต้นทุนระยะยาว และลดการนำเข้าปุ๋ยเคมีอีกด้วยครับ โดยทางรัฐบาลนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาปุ๋ยเคมีที่สูงขึ้น และได้มีการดำเนินการนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งแบบเร่งด่วนและแผนระยะยาว โดยทางกระทรวงพาณิชย์นะครับได้ร่วมมือกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยช่วยเกษตรกร มีปุ๋ยเคมีเข้าร่วมโครงการนะครับทั้งหมด 84 สูตร รวม 4.5 ล้านกระสอบนะครับ มีการสั่งซื้อนะครับจากสถาบันเกษตรกรกว่า 2.2 ล้านกระสอบแล้วสำหรับแผนระยะยาวนะครับคือการส่งเสริมเกษตรกรให้ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินหรือปุ๋ยสั่งตัดนั่นเองครับ เป็นการผสมแม่ปุ๋ยให้ตรงกับสภาพดินและความต้องการของพืช รวมถึงส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับใช้ปุ๋ยแบบผสมผสาน ซึ่งจะช่วยลดราคาปุ๋ยเคมีได้มาก และทำให้ต้นพืชแข็งแรงนั่นเองครับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ ได้ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดิน และปุ๋ยเพื่อชุมชนมาเป็นระยะหนึ่งแล้วครับ มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนะครับและนวัตกรรมในการวิเคราะห์ดินและการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนั่นเองครับ หรือที่เกษตรกรเรียกว่าปุ๋ยสั่งตัดนั่นเองครับ โดยทางรัฐบาลนะครับได้สนับสนุนชุดตรวจวิเคราะห์ดิน แม่ปุ๋ยและเครื่องผสมปุ๋ย ผ่านกลไกนะครับในการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ในพื้นที่ 394 ศูนย์ใน 63 จังหวัด ตอนนี้นะครับมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการกว่าแสนรายแล้ว คิดเป็นพื้นที่รวมนะครับ 1.3 ล้านไร่ ใช้ปุ๋ยสั่งตัดนะครับจำนวน 600,000 ไร่ ลดปริมาณในการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับลงร้อยละ 45 ลดต้นทุนได้ร้อยละ 37 คิดเป็นมูลค่าเกือบ 600 ล้านบาทนั่นเองครับ และทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับกำลังเสนอขอดำเนินงานโครงการเป็นระยะที่ 2 มีศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะครับแจ้งความประสงค์เข้ามาแล้วขอเข้าร่วมโครงการนะครับจำนวน 299 ศูนย์ใน 58 จังหวัด โดยทางเกษตรกรนะครับ 5.2 หมื่นรายครอบคลุมพื้นที่ 2.5 แสนไร่นั่นเองครับ มากไปกว่านั้นนะครับทางกระทรวงการเกษตรได้กำหนดแผนบริหารจัดการปุ๋ยในปี 2565 จนถึงปี 2569 เลยนะครับ โดยการดำเนินงานนะครับจะครอบคลุมการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยตามวิเคราะห์ดินการใช้ปุ๋ยให้ถูกชนิดนะครับและถูกวิธีการใช้ปุ๋ยแบบผสมผสานและการผสมปุ๋ยใช้เองให้ได้คุณภาพนะครับ โดยได้ตั้งเป้านะครับในปี 2565 ให้ศูนย์จัดการดินและปุ๋ยสามารถช่วยเหลือเกษตรกรในการผลิตปุ๋ยสั่งตัดให้ได้จนถึง 1.88 แสนตันเลยนะครับ โดยปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้ถึง 2.25 ล้านตันและปุ๋ยชีวภาพนะครับให้ถึง 1.02 ล้านตันนั่นเองครับ และยอดรวมนะครับของแผน 5 ปี ปี 2565 นะครับจนถึงปี 2569 จะผลิตปุ๋ยสั่งตัดให้ได้จนถึงนะครับ 2.42 ล้านตันและปุ๋ยอินทรีย์นะครับ 16.32 ล้านตัน และทางปุ๋ยชีวภาพนะครับให้ได้ถึง 14.19 ล้านตันนั่นเองครับ จำนวนเกษตรกรทั้งหมดนะครับ 3.6 ล้านรายครอบคลุมพื้นที่นะครับที่ 44.01 ล้านไร่นะครับ ซึ่งผลลัพธ์คือการเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรให้ได้มากนะครับ อีกทั้งลดการนำเข้าปุ๋ยเคมีนะครับส่วนระยะยาวจะช่วยเพิ่มจำนวนเกษตรกรที่ทำการเพาะปลูกในรูปแบบเกษตรปลอดภัยตามมาตรฐานสากล GAP นะครับซึ่งเป็นที่ต้องการทางตลาดในประเทศและต่างประเทศมากขึ้นครับ สำหรับแนวทางอื่นๆนะครับที่รัฐบาลอยู่ระหว่างดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาปุ๋ยเคมีราคาแพงในขณะนี้ซึ่งประกอบไปด้วยการส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับการผลิตปุ๋ยในประเทศและการแลกเปลี่ยนปุ๋ยนะครับกับประเทศมาเลเซีย การหาแหล่งแม่ปุ๋ยนำเข้านะครับจากประเทศอื่นที่นอกเหนือจากที่เคยนำเข้าเดิมทั้งนี้นะครับได้มีการจัดตั้งคณะทำงานร่วมระหว่างกระทรวงการเกษตรและกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงการต่างประเทศและธนาคารเพื่อการเกษตรและหน่วยงานอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้อง เพื่อดูแลนะครับและการขับเคลื่อนงานในครั้งนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ